X Act Studio สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดถึงอัปเดตของตัว เอส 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 ที่เข้ามาในเซิร์ฟได้สักระยะหนึ่งแล้วเนาะก็ไม่ได้ทำนานละได้คนคนทำไอคอนเก่าก็ติดต่อไม่ได้ไม่ทราบว่าเขาทำไอคอนยังไง ผมก็เลยทำไอคอนขึ้นมาเอง เป็นภาพแบบไปแคปมาจากในเกมนะ ซึ่งมันก็แบบมันไม่เหมือนนะนี่คือภาพที่เขาทำมาให้เนาะอันนี้ภาพที่ผมแคปแคปมาเองมันก็ห่วยๆหน่อยไม่ไม่ค่อยเข้าพวก แต่ก็เอาเป็นว่าขอให้เข้าใจว่ามันเป็นตัวอะไรก็พอเนาะคราวนี้เนี่ย ผมเพิ่ม tier ขึ้นมาอีกอันนึง tier God อันนี้ก็หมายถึงว่าถ้าคุณอยากจะเป็นหนึ่งในใต้หล้าณปัจจุบันตัวเหล่านี้ขาดไม่ได้เลยในทีมนั่นคือประมาณความหมายของ tier God เนาะอันนี้รองลงมาก็จะเหมือนเหมือนเดิมเนาะไอ้บอก meta popular อะไรที่เนี้ยก็อธิบายไปแล้วในคลิปก่อนๆซึ่งวันนี้ก็จะมามีบางตัวที่เห็นว่าน่าจะได้รับการปรับเปลี่ยน rank บ้างนิดหน่อยตามตามตามที่เห็นว่าสมควรเนาะเดี๋ยวเรามาลองจัดไปเลยในแต่ละตัวแล้วกันตัวที่เพิ่มมาใหม่ในครั้งนี้นะจะมีอยู่ห้าตัวนั่นคือจางเหลียง จิวยี่ ฉินจักรพรรดิฉินเนาะหลิวปังแล้วก็ซูมาอี้นะครับ เริ่มจัดกันเลย อันแรกก็จางเหลียงเนาะจะย้ายไป God เลย เป็นตัวที่ดีออกมาออกแบบมาได้ดีเกินไป <laughs> ในความเห็นของผมคือมันนอกจาก buff เริ่มต้นที่มีทั้งความเร็ว แล้วก็มีทั้งแจกหวาดหวั่นใส่ศัตรูแล้ว ตัวมันยังมีท่าท่าหนึ่งที่แข็งแกร่งเกินต้านนั่นก็คือถ้ามันออก skill ได้อีกฝั่งหนึ่งเตรียมแพ้ไปได้เลยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละนั่นก็คือท่าที่ทำให้ศัตรูเปลี่ยนรูปแบบกลายเป็นดวงดาวกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกทำอะไรไม่ได้เลย และตัวมันมี speed ความความเร็วในการโจมตีทำให้เกจเต็มเร็วเนี่ยเร็วมากทำให้เกิดแบบถ้าเต็มแล้วผ่านไป สองสาม วิถ้าเต็มอีกอะไรเงี้ยเร็วมากทำให้การคือถ้าจางเหลียงเป็นตัวที่ออก skill ได้เมื่อไหร่ อีกฝั่งหนึ่งก็คือบอกแล้วว่าเตรียมแพ้ไปเลย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อแม้ของมันก็คือต้องมีอมตะให้มันเนาะเพื่อจะได้ออก skill ให้ได้เร็วที่สุด ตัวถัดไปผมขอเป็นซูมาอี้แล้วกันซูมาอี้เนาะซูมาอี้ก็เป็นอีกตัวที่ถือว่าเป็น God ในปัจจุบันนี้ใช้ได้ดีทั้งทุกทุกงานเรื่องของการ พี วี พี เพราะว่าตัวของมันเองเนี่ยมันมี skill ที่ เป็น counter meta ของ meta รุ่นก่อนๆ คือ skill สี่ของมันเนี่ยมโนเนี่ยเอฟเฟกต์มโนนะ มันเป็นการเปลี่ยนการ ฟื้นฟูพละกำลังของ ศัตรูเนี่ย ให้กลายเป็นการลดพละกำลัง หมายความว่าถ้าศัตรูได้ buff ฟื้นฟูพละกำลัง เมื่อไหร่จะกลายเป็นลดเกจตัวเองทันทีในช่วงเริ่มต้นแถม skill หนึ่งของมันเองก็มี skill มโนอีกก็คือทั้งเปิดและทั้งกลางเกมศัตรูจะไม่มีวันได้เกจเต็มเลยถ้าคุณโดนถ้าคุณ มีตัวละครที่ใส่ buff ฟื้นฟูพละกำลังลงไป counter meta ตัวไหนบ้าง ฟื้นฟูพละกำลังก็จะมีถ้าที่นึกออกเนาะก็มีไตเกี้ยว ซุนวู เอ่อหยางกุ้ยเฟย อีเหมยเนี่ยก็มี buff ฟื้นฟูพละกำลัง มันคนละอันกับ buff พละกำลังของ ของตรงแล้วก็ของเจ๋งเนาะ หมายอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามัน counter meta หมายความว่าถ้าคุณใส่หนึ่ง สอง สาม สี่นี้ลงไปในทีม แล้วอีกฝั่งมีซูมาอี้ซูมาอี้ยิง skill สี่มาเปิดมาเนี่ย ทีมคุณจะกลายเป็นว่า buff ฟื้นฟูพลังเนี่ยจะกลายเป็น buff debuff ตัวเองคือ debuff ตัวเองแต่ถ้าคุณไม่ใส่ ตัว buff ฟื้นฟูพละกำลังแล้วฝั่งที่มีซูมาอี้ เขามี buff ฟื้นฟูพละกำลังก็คือใส่สี่ตัวนี้มาในทีมเดียวของฝั่งเขาอะ เขาก็จะเกตเร็วกว่าเราอยู่ดีเข้าใจปะ ก็เลยบอกว่ากลายเป็นตัวที่ว่าไม่มีไม่ได้ถ้ามีคุณก็ต้อง buff ให้เร็ว ทีมคุณต้องทำให้ออก skill ได้เร็วกว่าเขา หรือทางแก้อีกทางก็คือ ต้องมีอมตะ ต้านทาน เพราะว่าไอตัว skill สี่ของซูมาอี้เนี่ย ยิงมาแล้ว ต้านทานชำระล้างหมายถึงฝั่งคุณต่อให้มีพวก buff แก้อย่างชำระล้างทั้งทีมในตอนเปิดเกมหรือกลางเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่สามารถชำระล้าง buff อันนี้ได้ ซึ่งก็เลยต้องบอกว่าใครมีซูมาอี้เนี่ยก็ได้เปรียบไป เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหมือนกันถ้าอีกฝั่งไม่มีนะ ก็เลยอยู่ใน God tier ตัวถัดไปตัวใหม่ตัวถัดไปนะ จักรพรรดิฉิน จักรพรรดิแห่งฉินผมก็ให้เป็นตัว God tier เหมือนกันเพราะว่า skill เปิดของมัน ที่ทำให้เป็นหินเนี่ย มีแค่อมตะอันเดียวที่ มีแค่สัตว์อมตะอันเดียวที่ป้องกัน buff อันนี้ได้ debuff อันนี้ได้ หมายความว่าถ้าทีมทีมคุณไปเจอกับทีมฉิน แล้วทีมคุณไม่มีสัตว์อมตะเลยในทีมเนี่ย เปิดเกมมาฉินจะสาบคุณให้เป็นหินทั้งหมด สู้ไม่ได้ ทั้งคือยืนเฉยๆให้เขาตีประมาณนั้นนะ ยืนเฉยๆให้เขาตีประมาณ น่าจะสักสามวิสี่วิแถวนี้แหละจำไม่ได้แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่แย่มาก แต่ ให้ debuff แปรสภาพเป็นหิน skill เปิด skill สี่เปิดของจักรพรรดิฉินเนี่ย มันทำให้ฝั่งกลายเป็นหิน แต่ก็สามารถแก้ได้ด้วยชำระล้าง ถ้าทีมคุณมีชำระล้างทั้งทีม อย่างสมมุติของ หยางกุ้ยเฟยเนี่ยแล้วหยางกุ้ยเฟยคุณ มีอมตะ คุณหยางกุ้ยเฟยเปิด buff สี่ชำระล้างได้ เพื่อนก็จะกลับมา กลายเป็นร่างปกติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในช่วงที่เพื่อนของคุณ ยังติดเขาเรียกอะไรลำดับการ buff การ debuff เปิด buff ซ้ายขวาซ้ายขวาทั้งสองซีนเนี่ย ถ้าทีมของคุณ ติดหินไปแล้ว สามถึงสี่ ตัว โดยเฉพาะตัวที่ มีการ buff สี่เปิด เริ่มต้นเนี่ย ต่อให้คุณมี ตัวใส่อมตะ ที่สามารถแก้กลับมาได้ให้เป็นตัวธรรมดา ที่ไม่ติดหินแล้วเนี่ย คุณก็จะเสียจังหวะเสีย โอกาสช้าไปกว่าอีกฝั่งหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง วิเสมอ เข้าใจปะ คือจังหวะที่เขาหินมา กว่าที่ทีมเราจะแก้หิน แล้วไอ้ตัวที่เป็นหินเปิดบัฟขึ้นมาตามปกติตามลำดับปกติเนี่ยมันเสียเวลาไปประมาณสองวินาที ซึ่งในช่วงสองวินาทีนั้น ฝั่งที่มีจักรพรรดิฉิน เขาก็บัฟกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าความเร็วในการเก็บเก็บเก็บนู่นนี่ของทั้งสองทีมเท่ากันจัดตัวมาเหมือนเหมือนกัน มีความเร็วรวมโดยรวมเท่ากัน แต่อีกฝั่งหนึ่งโดน delay buff ออกไปสองวินาที เท่ากับว่าฝั่งที่มีจักรพรรดิฉินได้เปรียบไปแล้วทันทีในการออก skill อันนี้คงเข้าใจเนาะลำดับการ buff ของทั้งสองฝั่งของการ พี วี พี นอกจากนี้จักรพรรดิฉินก็ยังมี skill ที่ค่อนข้างดีเลยในช่วง ในช่วงนี้ที่ผมคิดว่าดีมากๆคือ skill auto ของมันแจกอมตะและแข็งแกร่งให้ทั้งทีให้สี่ตัวทั้งทีม ทำไมถึงดี เพราะว่ามันไออมตะและแข็งแกร่งเนี่ยมันจะเอาไว้คอยเคาน์เตอร์ อีกฝั่งเมื่ออีกฝั่งสามารถเก็บเกจได้ มามามายิง skill สวนกันอ่ะ ฝั่งเรามีอมตะ คอยต้านแล้วไม่ติด debuff ไม่ติดอะไรทั้งสิ้นก็อ่ายิงมาเลยติดฟรีไม่ลดไม่อะไรทั้งสิ้นอ่าได้เปรียบไปแล้วทำให้เราสวนกลับไปได้ไม่ติด debuff ถ้า ไม่มี skill นี้ก็กลายเป็นเหมือนว่าตัวทองที่ต้นเกมอย่างซุนวูแจกนี่มันก็หมดไปแล้วไงผ่านไปสอง สาม สี่วิแล้วมันก็หมดแล้ว แต่พอฉินเสก อมตะเสกทองขึ้นมาอีกเนี่ยอ้าวกลายว่าเราเหมือนมีทองเปิดเริ่มเริ่มเกมในช่วงกลางเกมอีกทีนึง มันก็เลยดีแถม skill หนึ่งของมันนะก็สร้างสับสนแล้วก็ดูดเลือด ถ้าทีมคุณ ไปเจอจักรพรรดิฉินแล้วจังหวะจักรพรรดิฉินใส่ skill หนึ่งมา ฝั่งคุณไม่มีตัวทอง คุณก็มีโอกาสติดสับสนสับสนนี่ก็คือทำให้ตีผู้ผู้เดียวกันเอง <laughs> ตีเป็นตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตะตีกันเองอีกฝั่งก็ยิงฟรีสิครับ <laughs> สบายชิลนั่นก็เลยจัดให้เป็น God tier อีกตัวหนึ่ง ตัวถัดไปเนาะ หลิวปัง หลิวปังเนี่ย ผมอ่าน skill ของมันแล้วผมคิดว่าเป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะ แต่ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรถึงไม่ค่อยได้รับความนิยมในการเอามาเข้าทีม skill สี่ของมันเนี่ย เปิดทองทั้งทีม เหมือนกับ ซุนวูเลย แต่ต่างจากซุนวูต่อก็คือซุนวู มี buff ฟื้นฟู buff หลังๆแต่ของหลิวปังเนี่ยเป็น buff ต่อเนื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน skill เปิดนะแตกต่างกันตรงนี้ แต่แจกทองมาเหมือนกัน ผมคิดว่า Develop น่าจะดีไซน์มา ให้หลิวปังเนี่ย ไปเคาน์เตอร์ ซูมาอี้อีกทีหนึ่ง ก็คือพยายามไม่ให้ ตัวในทีมเนี่ยมี buff ฟื้นฟูพละกำลัง แต่ยังมีตัวทองในในทีมอยู่ เพื่อว่า debuff ของซูมาอี้ต้นเกมเนี่ยจะได้ไม่ไม่ไม่มีผลกับฝั่งเราแต่ ก็อย่าลืมว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งมี buff ครบกว่าฝั่งเราเขาก็เก็บเกรด ได้เต็มก่อนเราอยู่ดี <laughs> นะประมาณนั้น ส่วน skill อื่นๆ skill หนึ่งของมัน skill หนึ่งของหลิวปังเนี่ยก็ทำหวาดหวั่น ของลิโป้มีคำสาปลบ buff ก็ถือว่าดี มีดูด skill สองเป็นดูดเลือดแล้วก็สูบพลังก็คือดูดเกจของฝั่งฝั่งชาวบ้านมาให้ฝั่งเราอะไรเงี้ย จากเกจเท่าๆกันอยู่ฝั่งเรายิงหลิวปังยิง skill นี้ปั๊บฝั่งเราเกจเต็ม ตุ้มอะไรเงี้ย ซึ่ง skill สามก็ดี ตีครบหกครั้งทำให้อีกไปยิงอีกฝั่ง ติดสับสน คือ skill มันดีหมดเลย แต่ ไม่ค่อยได้รับความนิยมในการจัดทีม เอามาเข้าทีมสักเท่าไหร่คือเขาก็จะไปจัด ผมเข้าใจว่า ตัวมันอ่ะมันอาจจะทำหน้าที่ได้ซ้ำซ้อนกับ ตัว God tier สามตัวนี้ ก็เลยไม่จำเป็นต้องเอามันเข้ามาเข้าเข้าทีมผมคิดว่างั้นนะ มันก็เลยไม่จัดอยู่ใน God tier แต่ถามว่าอยู่ใน meta ไหม เอาตรงๆนะ ผมก็ไม่ค่อยเห็นใครใช้เหมือนกัน แต่ถามว่าตอนเจอพอเจอทีไรเก่งไหมเก่ง เก่งเก่งเลยเหมือนกัน ไม่แปลกที่จะเก่ง แต่ก็ไม่เข้าใจว่ามันทำไมคนไม่ค่อยไม่ค่อยได้รับความนิยมมันไม่เอามาเข้าทีมคือคือจะเจอเนี่ยก็เจอเนี่ยจางอี้ฉิน ซุนวูหยางกุ้ยเฟย เจกิสข่านอะไรประมาณเนี้ยวนๆอยู่เจ็ดแปดตัวอันนี้หานซิ่นอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจนะก็ mark ไว้แล้วกันน่าจะเก่งกว่าตำแหน่ง popular ก็ได้นะไปขึ้นเป็น meta ก็ได้แต่ผมแค่ไม่เห็นไม่ค่อยเห็นเท่านั้นเองผมเลยลดลงมาโอเค ตัวต่อไปจิวยี่ เป็นอีกตัวที่เปิด เปิดตัวขึ้นมาได้ดี มี skill ที่อ่านแล้ว น่าสนใจ skill สี่ของมันเนี่ย เป็นอะไรที่ประหลาดประหลาดนิดนึง ก็คือ มัน ทำให้ ไอ้ skill สี่ debuff ห้วงลึกของมันเนี่ย มันจะยิงไปโดนตัวหญิงจะกลายเป็นลบ buff คำสาป ซึ่งสองอันนี้ก็ไม่ดีทั้งคู่ คือทำให้เกรดขึ้นช้าทั้งคู่เพราะว่า buff ต่างๆให้เราอุตส่าห์ buff ปุ๊บมาตัวหญิงนะ buff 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 มาเอาเร่งเร่งนู่นเร่งนี่ หมดก็กลายเป็นเหมือนตีธรรมดาขึ้นช้า ตัวถ้ายิงไปโดนตัวผู้ชายเนี่ย buff อ่อนล้ามันจะกลายเป็นลดพลังโจมตีและความเร็วการโจมตีเป้าหมายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถลบล้างได้ทั้งคู่ทั้งคำสาปทั้งอะไรนี้ หมายความว่าถ้าตัวชายโดนเข้าไปก็ตีช้าตีเบา ก็ทำให้เกรดขึ้นช้าเหมือนกันแต่ว่าในแง่ของ ผมมองว่าในใน ในแง่ของการ พี วี พี กันแล้วเนี่ยตัวผู้ชายยังได้รับเอฟเฟกต์จาก skill นี้น้อยกว่าตัวหญิงคือตัวหญิงนี่ช้าอืดไปเลยว่า buff โดนลบอ่ะ คือขั้นแย่ แต่ตัวชายยัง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 พอสู้ได้ ประมาณนั้น จิวยี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นิยมเอา สัตว์อมตะให้มัน เพราะว่ามันค่อนข้างดีในการ buff debuff เปิดของมัน ติดคำสาป สี่ตัวเนี่ยเอ๊ะคำสาปทั้งหมดเนี่ย ถ้าศัตรูเป็นหญิงทั้งหมดก็ซวยไป ถ้าศัตรูเป็นชาย บ้างก็ซวยน้อยหน่อย แต่คือยังดีเป็น skill ที่ดีเป็น skill เปิดที่ดี อีกอันหนึ่ง ส่วน skill อื่นของมัน skill หนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ dev มัน developer คิดอะไรไม่ค่อยออกแล้วหรือไงก็คือเอา skill สี่กับ skill หนึ่งเนี่ยเหมือนกันมาหลายตัวแล้วก็คือ skill หนึ่งของมันก็มีไอ้ buff debuff ห้วงลึกอยู่เหมือนเดิมก็คือยิงไปแล้ว ตัวขุนพลหญิง โดนลบลบ buff ทั้งหมด ตัวชาย โดนลดความเร็วโจมตีพลังโจมตี <laughs> แล้วก็แถม buff ฝั่งตัวเองให้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill สองเป็น skill debuff สูบพลัง ก็ดีเหมือนกัน skill สามนี่ก็ คล้ายๆกับของจักรพรรดิฉินเมื่อกี้ก็คือ เสกอมตะให้เพื่อน สี่คนแต่ว่าของจิวยี่เนี่ยมีดูจะดีกว่านิดนึงตรงที่เพิ่มการได้รับพละกำลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกรดขึ้นเร็วไปอีก แต่ว่า มันจะทำงานก็ต่อเมื่อ ฝั่งเดียวกันโดน ชำระล้างเปลี่ยนความเร็วการโจมตีการแข็งตัว คืออะไรวะ เอาเป็นว่า มัน มันคง buff skill นี้ตอนเพื่อนได้ชำระล้างอะไรสักอย่างแล้วมั้งเออคิดอย่างนั้นนะ คือดีหมดอะแต่ถามว่า เป็น meta ขนาด god tier ไหม ผมคิดว่าไม่นะ เพราะว่าเท่าที่เจอทีมระดับ god tier จริงๆอะ ที่มีสามตัวนี้แล้วอะเขาจะไม่เอาเจวี่เข้ามาผสมอีกก็จะเอาตัวอื่นเข้ามาผสมผมก็เลยไม่คิดว่ามันเป็นตัว god ขนาดนั้นแต่คิดว่าน่าจะอยู่ในระดับ meta นี่แหละ และแถมอีกอย่างหนึ่งจิวยี่ปัจจุบันเนี่ย เป็นตัวที่ พลิกฟื้น สถานะก๊กหลีก๊กขึ้นมาเลยก็คือตัวหลีก๊กเนี่ย ง่อก๊ก ได้รับ พอมีจิวยี่เนี่ยก็พลิกขึ้นมาเลยเป็น เป็นเป็นทีม meta ของหลีก๊กในปัจจุบันนี้เลย จากที่แต่ก่อนเป็นทีม ของชนเผ่าอื่นกับชนกับของเทวตำนาน คู่กันมาได้สักระยะหนึ่งละพอจิวยี่เข้ามาเนี่ยก็กลายเป็น meta ขึ้นมา อ่ะตัวใหม่เรามาจัดอันดับหมดแล้วเนาะครบห้าตัวเดี๋ยวจะมา adjust ตัวเก่าบ้างว่าจะ ปรับขึ้นปรับลงไหมจะไปกันเร็วๆแล้วเนาะไม่ไม่ไม่ช้าละ อันนี้ไว้ตามเดิม เกี้ยวนี่ผมไม่ค่อยเห็นแล้วนะ ขอลงมาแล้วกัน อันนี้ยังเห็นอยู่แต่ว่า ได้ได้ อันนี้ก็เห็นอยู่นะ ถ้าจีก็ยังก็ยังคิดว่าได้อยู่ อันนี้ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว เออ คิดว่าใหม่แล้วนะ อาจจะยี่ไป popular ไหมอันนี้ ไม่ค่อยเห็นแล้วด้วยสิ เหมือนโดนตัดเกรดอะ <laughs> โดนลดเกรดเดี๋ยวลดมาก่อน เอ่อสีหวังมู่ผมเห็นบ่อยขึ้นนะ สีหวังมู่เห็นขึ้นบ่อยขึ้นนะ บุญทิวเนี่ยหายไปเลย บุญทิวเนี่ยหายไปเลย ชัดๆเลยว่าหายแน่ๆบุญทิวลงไปอยู่ในก๊กเลย โป้เหรอ โป้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วอะแต่ จะลงมาถึงก๊กไหม โป้เหรอ ผมว่ายังดีอยู่นะกึ่งๆนะ popular กับดีแค่ในก๊กเนี่ยตัดสินใจยังไงดีแล้วยังเรียกกันมันเป็นฮีโร่ <laughs> เบอร์หนึ่งของผมนะก็ให้คะแนนพิเศษ <laughs> plus one เอ่อตรงตรงนี้แหละ หารสิ้นนี่ผมว่าขึ้นมานี่เลย ก็เหมือนกับว่าปัจจุบันเนี่ย meta ของมันจากการที่มันมีทั้ง debuff ทั้งดีไปนู่นนี่เยอะแยะหมดเนี่ย ทีมที่มี ตัวละครเปิดคำสาปได้เนี่ยมันจะค่อนข้างได้เปรียบในการไปตัดตัวทองตัด buff ตัดนู่นตัดนี่ของฝั่งตรงข้ามได้คือชะลอเกมไม่ได้ ถามว่า damage ของมัน เก่งอะไรง่ายขนาดนั้นไม่ไม่ หานซิ่นเป็นตัวละครที่อยู่ใน พี วี พี แล้วต้องพึ่งการ debuff ธาตุสายฟ้าค่อนข้างเยอะ จึงจะแสดงพลังได้เต็มที่แต่ถ้ามันมาแบบทีมผสมมั่วๆเดียวๆเลยมันไม่มีใครมาลดต้านสายฟ้าให้มันเลยเนี่ย ตัวมันก็กลายเป็นตัว ดี พี เอส ที่มี skill คำสาปเฉยๆ แค่นั้นเองไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแต่ถามว่าในแง่ของการ พี วี พี ในปัจจุบันเนี่ย ใครมีหานสิ้นค่อนข้างจะได้เปรียบเพราะมันไปตัดมาตัดตัด buff อะไรชาวบ้านก็ได้ เอ่อ อันนี้เหรอ ชื่ออะไรแล้ววะอะไรเตาอี้ ลดลงมาก่อน อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้โอเค เดี๋ยวมาดูแค่พวกดีในก๊กนะว่ามันขึ้นไปข้างบนบ้างไหม ก๊กก๊ก อันนี้ ในก๊กก็อาจจะไม่ค่อยมีที่ยืนแล้วนะจกหยง ปรับลงดีไหม อันนี้ไม่ได้ลงนะ บางสถานการณ์กับดีแค่ในก๊กเนี่ยไม่ได้หมายถึงความความเก่งแตกต่างกันนะแต่ว่าเอามาใช้บางบางสถานการณ์เอาไว้ที่เดิมแล้วกันนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ ก๊ก ก๊กก๊ก ก๊กก๊ก โอเค สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไหมหลีมู่หวังเจ้า เตียวเลี้ยวโอเคเหมือนเดิมอันนี้ ไอซีไอ้นี่โมรอ buff ก็เหมือนเดิม ซุนเซ็กเนี่ย buff มาแล้วเหมือนจะดีนะแต่ว่ายังไงก็ไม่ดี เหมือนเหมือนมุกเองเลย buff มาแล้วเหมือนจะดีก็ไม่ดี ตอนนั้นก็เหมือนเดิมสุดท้ายก็มีแค่นี้ฮะ อัปเดตตัว เอส เอส Meta ในปัจจุบันในความคิดของผมเนาะ เร็วๆนี้ก็คาดว่าน่าจะมี ขงเบ้งตามมาเพราะว่าเห็นเทรนด์ของการ ลำดับการออกตัวแล้วเนี่ย เนี่ยจางเหลียงซูมาอี้จิวยี่เนี่ยตัวต่อไปแม่งต้องขงเบ้งชัวร์ คิดว่านะไม่น่าจะผิดแผนไปกว่านั้น มารอดูกันว่าตัวถัดไปเป็นไงก็คงเก็บไว้สักเนี่ยให้มันออกสักสามสี่ตัวอีกทีนึงแล้วก็มาจัดอีกสักทีนึงเนาะ โอเคขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมถึงจุดจุดนี้ครับ สวัสดีครับ